สวัสดีจ้าวันนี้เฮากับว่าอยู่กับบิ่มกวงเสียงออกง่ายได้ชัวร์แล้ววันนี้มีจะพาเบิ่งกับรถเขาใหม่ราคาถึกๆกันจ้าพี่น้องเก่าคันนี้ได้จ้าได้เป็นตัว Honda Jazz รุ่น หนึ่งจุดห้า รุ่นตัว S และคันนี้ได้เป็นตัวรถปี สองพันสิบเจ็ด ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อยจ้าพี่น้อง และคันนี้ได้เป็นตัวรถบ้านมือเดียว เลขไมล์ใช้งานไปแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นจ้ารถสวยไมล์น้อยราคาถูกและวันนี้บิมจัดราคาโปรโมชั่นมาให้ จากราคาปกติหน้าป้ายพี่น้องขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทจ้าแต่วันนี้บิมจัดราคาโปรโมชั่นมาให้เหลือเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้าพี่น้องแต่รถบ้านมือเดียวและคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนมีแค่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอยู่สัญญา ผู้ใดสนใจฝากโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทักไลน์แอดเอาไปเชียวเข้ามาก็ได้จ้า ที่ แอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดนอกจากบีฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจยารอสายดีจ้ามาจากวิธีภาพเบิงออปชั่นและกะโครงสร้างตัวรถของคันนี้กันเลยจ้าพี่น้อง เริ่มจากด้านหน้ากันเลยจ้า
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็จะได้เป็นตัวสีดำเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจ้ะพี่น้องตกแต่งเป็นตัวโฉม minor change มาแล้วจ้า คาดก็ตัวโครเมียมตัดก็ตัวโลโก้ Honda ไฟหน้าสภาพสวยๆจ้ะบ่มีรอยแตกรอยร้าวมาเลยจ้าและเครื่องยนต์คันนี้เนาะจ้าได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน และโครงสร้างตัวรถคันนี้เรารับประกันให้เลยแต่ว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนจ้ะพี่น้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ได้เป็นตัวรถบ้านมือเดียวและที่สำคัญเลขไมล์โคตรน้อยกันเลยจ้ะและออปชั่นคันนี้ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมๆมาจากโรงงาน โครงสร้างตัวรถรับประกันเลยจ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนัก และคันนี้พี่น้องได้เป็นตัวสติกเกอร์แผ่นเพจเดิมๆมาจากโรงงาน หัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้ะและสติกเกอร์คันนี้บอกเลยว่าอยู่ครบ และคันนี้พี่น้องรอยตอกเมกอาร์คันนี้ได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์เดิมๆมาจากโรงงานกันเลยจ้ะหัวน็อตฝั่งนี้บ่มีรอยแกะรอยไขรอยแต้มสีจากโรงงานคันนี้ก็ยังอยู่ครบบ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้ะและออปชั่นภายในตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวภายในดำพี่น้องมีแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้าและร่องรอยการใช้งานคันนี้มีบอกเลยว่ามีมาน้อยอีหลีจ้ะเครื่องเล่นก็ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมมาจากโรงงานเกียร์ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้และสภาพตัวเบาะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำสภาพสวยกันเลยจ้ะและสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันฝั่งนี้บ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มมาเลยจ้ะและออปชั่นด้านท้ายคันนี้มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟเบรกหน่วยสามและมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้อีกสองตำแหน่งซี่ซอกด้านท้ายคันนี้พี่น้องรอยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ยังอยู่ครบรอยดอทรอยเมกอาร์คันนี้อยู่ครบหมดเลยจ้ะหัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไขและที่เก็บของที่เก็บสัมภาระคันนี้บอกเลยว่าภายในกว้างเบาะตอนสองพับไปแล้วก็จะมีพื้นที่เก็บของพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขึ้น และสีตัวรถฝั่งคนขับ สีสวยเสมอรอบคันอีหลีจ้าและออปชั่นภายในตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับปรับออโต้มีระบบ central lock มาให้ กระจกมองข้างปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้นำจ้าพวงมาลัยคันนี้ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบ power สามก้าน มีแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้าและที่สำคัญเลขไมล์คันนี้ใช้งานไปแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นจ้าสภาพตัวเบาะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยๆคันนี้ได้เป็นตัวรถบ้านมือเดียวเลขไมล์ใช้งานมาน้อยร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่ามีมาน้อยอีหลีจ้าออปชั่นจัดเต็มราคาโคตรถูกเลยจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยู่บีมจัดราคาพิเศษให้เลยจ้าเหลือเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้าและคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทักมาทาง ไลน์ แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นโตซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอสายดีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้ามีฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็งและสำหรับมื้อนี้มีแต่ขอตัวลากลับไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า